ได้บ่
หนาว หนาวแล้ว เลยมานั่งกินข้าวตากแดด นี่ต้อย
หนาวหลาย
<laughs> หนาวหลาย หนาวจนผมหนาวจนหัวงอกจนดอน <laughs>
เว้ย งอกไปแล้ว
กินข้าวเช้า
กับป่นปลา
กับข้าวนี่
ทอดไก่
มี ใช่ละป่นปลา
เนี่ย
นี่ป่
นี่
นปลา ปิ้งไก่
ของหวาน
ผั กกระเดาบักกะถินอ่อน เป็นของหวาน เป็นเบาหวานทั้งผัวทั้งเมีย แต่ว่าบ่ขาดหวาน
<laughs> ขาดได้หรือ
<laughs> ขาดได้เลย คันมื้อใดคาบใดบ่ได้กินหวานนี่ แย่เด้ <laughs> มาเด้อพี่น้องเอ้ยมากินข้าวกินน้ำนำกัน
มีข้าวซองมีทอดไก่
โอ้ยมันเป็นไงเนาะอากาศ กินข้าวเช้า หนาวคัก โอ้บักกล้าไหมห้อง
แม่ไปน่ะ
เนาะกากาเนาะ นี่เนาะหน่อยเนาะนี่
โอ้ยกินข้าวกับข้าวซองแซ่บๆมามากินข้าว
เนี่ย มีปนอยู่มีป่นปลาอยู่คือบ่กิน
มีอยู่ก็กินหวาน
อยู่ก็กินหวาน กากา
ทอดไก่ก็มี
พ่อแม่บ่อยู่สิไปไสมาไสต้องคล้องไว้ก็ซั่นแล่นนำ อ้อมเบิดบ้าน
เออหนาวจนจะบ้าน
เอิ้น เอ้ย เด้อกินข้าวกินน้ำนำกัน ยายต้อย จั่งใดข้อยลืม ปรับบ่ได้เด้
เป็นหยัง
มาเด้อพี่น้องเอ้ย ผักกะเดา มันจะน่าเด้เนี่ย
ทอดไก่กินชั่วแน่
โอ้ย ปิ้งไก่ดอก ไปหรือปิ้งหรือทอดอยู่นี่
ทอด
ทอดดี พี่น้องอย่าลืมเด้อ โปรดติดตาม
น้ำพริก
พ่อใหญ่ชาลีฮอลิเดย์ แล้วก็ จั่งใดก็อย่าลืมเด้อล่ะ อย่ากดข้าม โฆษณา เป็นกำลังใจให้ผู้เฒ่า พ่อใหญ่ชาลีฮอลิเดย์ อันนี้ผักบุ้ง
เป็นหน้า
จะเอาไปหน้าไปลงให้ปลากิน เดี๋ยวเป็นหน้าเจอกันใหม่สวัสดีครับ